เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับผม วิวธรรมชาติบรรยากาศต่างจังหวัดคูลๆเลยนะครับ แปลงนี้ครับติดถนนลาดยางด้วยครับผม ไฟฟ้ามีนะครับ เราสามารถมองเห็นเสาไฟฟ้าได้จากตรงนี้เลยนะครับผม เป็นที่ดินเมืองสุรินทร์นะครับตำบลตระแสง บ้านเม็ดนะครับ ยกแปลง 4 ไร่นะครับผม 4 ไร่กับอีก 14 ตารางวา ติดถนนทำเลดีนะครับ ราคาถูกสุดในย่านนี้เลยครับผม เจ้าของขายในราคา 1,750,000 บาทเท่านั้นนะครับ 4 ไร่กับอีก 17 ตารางวา เฉลี่ยเพียง 1,084 บาท ต่อตารางวาเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินสวยบรรยากาศสงบนะผมพิกัดอยู่เมืองสุรินทร์นะครับ น้ำไฟก็มีให้พร้อมๆเลยครับล้อมรั้วเรียบร้อยเหมาะสำหรับทำบ้านสวนทำรีสอร์ทเลยนะครับ ลดประชดโควิดไปเลยครับ 175,000 บาท สวยๆถูกๆครับ สนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับผม ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างจะได้ขึ้นมานะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ